กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยเราคุยกันกับคุณอ้อมนะหลายๆคนก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยต้องทานชนิดเม็ดทานชนิดน้ำทาครีม
ค่ะ อืม
ต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอก็เลยอยากจะถามคุณอ้อมนิดนึงว่าทำไมต้องหลายตัวขนาดนั้น
ค่ะจะบอกว่าถ้าเราใช้หน้าโอเคมันเห็นผลที่หน้าความชุ่มชื้นมันอยู่ที่หน้า
ครับ
แล้วผิวกายเราล่ะ
อืม
เราจะละเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็อยากที่จะสวย
ครับ
ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จำเป็นอย่างมากเลยที่เราจะ ถ้าอยากจะสวยเร็วนะคะความชุ่มชื้นเกิดขึ้นกับร่างกายเร็วๆเนี่ย
ครับ
เราไม่ควรที่จะออกรบเพียงแค่ ทหารคนเดียวนะคะควรที่จะไปทั้งกองทัพเลย
อ่า เวลาจะไปสู้กับข้าศึกใช่ไหม
ใช่ก็เปรียบเสมือนว่าถ้าเราใช้ทั้ง
อ่า
ทานในเรื่องของภายในแล้วก็ความชุ่มชื้นในเรื่องของภายนอกเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของทานเข้าไปแล้วดูดซับดูดซึมเข้าไปใช้งานได้เลยเนี่ยอย่างเช่นแอสตาเซรามายผสมน้ำทับทิมเนี่ย
อืม ครับ
เราดื่มแล้วเนี่ยร่างกายเราดูดซับไปใช้ได้เลย
ครับ
นะคะไม่โดนย่อยด้วย น้ำย่อยน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมันจะเห็นผลเร็วกว่า
ครับ อืม
แนะนำอย่างนี้ดีกว่า
เราก็เลยชี้ให้เขาเห็นว่ามันเขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ
เสริมซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับเวลาเราไปเจอลูกค้าเนี่ยแน่นอนคำถามที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยเขาก็คงอยากจะรู้แหละว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็เอ๊ะต้องทานตัวนั้นต้องทานตัวนี้แล้วเจออะไรบ่อยที่สุดคำถาม
อืม คำถามใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่ว่าทำไมต้องทานหลายตัว
อ่า
เราก็แนะนำเขาไปอย่างที่บอกเมื่อกี้อะค่ะว่าหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะช่วยแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ อ่า แสดงว่าเขากำลังกังวลเรื่องความคุ้มค่า
อืม
อ่า
อย่าง
เราจะชี้ให้เขาเห็นถึงความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ได้ยังไงฮะ
ค่ะเราจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมีผดผื่นคัน
อืม
แพ้นู่นแพ้นี่
ครับ
ตลอดเนี่ยแล้วเราจะต้องไปเข้าไปหาหมอเข้าคลินิกผิวหนัง
ครับ ครับ
เสียตังค์แต่ละครั้งในเรื่องของผิวหนังเนี่ยเยอะนะคะอย่างเช่นผิวหน้าเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยไปแล้วคุณหมอมักจะนัดไปอีกรอบเพื่อ
อืม ครับ ครับ
ดูผลว่าหลังจากใช้ยาไปแล้วใช้ครีมไปแล้วเป็นยังไง
ครับ
พวกนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูง
อือฮึ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผลิตภัณฑ์ดังที่อ้อมกล่าวมานี้แล้วมันช่วยทำให้ปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย
ครับ ครับ
หายไปในราคาแค่นี้
อืม
เขาควรที่จะตัดสินใจซื้อไปใช้ซะ
ครับ
นะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซ้ำซ้อน
อืมเราชี้ให้เขาเห็นเลยว่าจริงๆการดูแลไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
มันดีกว่าการไปแบบรักษาแบบจริงๆจังๆแล้วก็ต้องเสียสตังค์เยอะนั่นเอง
อืม ต้องเสียใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราหลายๆตัวเนี่ยมีโปรโมชั่น
ครับ
ในเรื่องของการซื้อในราคาที่ย่อมเยา
ครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงิน เยอะมากมาย
เออโปรโมชันมีส่วนช่วยในการแนะนำสินค้าหรือมีส่วนช่วยในการปิดการขายได้ยังไงครับ
อ๋ออ้อมช่วยได้เยอะมากเลยนะอ้อมว่าโปรโมชั่นเนี่ย
ช่วยได้เยอะไหม
มันเหมือนการชักจูงอะ
ครับ
อย่างเช่น ซื้อครบ1,000 แลกซื้อ
ครับ
จาก500เหลือ200กว่าบาทเนี้ยมันทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยฉันจะต้องซื้อตัวไหนให้มันครบพัน
ครับ อาครับ
เพื่อที่จะแลกซื้อเนี่ยตัวเนี้ยฉันอยากได้
ครับ
บางทีไม่ได้อยากได้สินค้าครบพันนะอยากได้ตัวแลกซื้อ
<chuckles> เออก็เลยพยายามหาให้ครบ
พยายามหาให้ครบนะคะจึงเป็นตัวสร้างยอดได้ดีมากๆเลย
ครับ ครับและพอเขาไปใช้ที่เขาแลกซื้อมาแล้วติดใจเขาอาจจะมาซื้อในรหัสปกติอีกก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าโปรตัวนั้นอาจจะหมดไปแล้วสำหรับเดือนที่เขาสินค้าหมดอย่างนี้เขาก็เชื่อมั่นแล้วว่าอ๋อผลิตภัณฑ์นี้ดี
ครับ ครับ ครับ
ก็มาซื้อในราคาปกติในรหัสของเขา
ครับ
อืม
มันก็เป็นเทคนิคพิเศษอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดเราพูดเป็นคนที่เป็นลูกค้าเราเขาจะรู้สึกเขาได้ประโยชน์ด้วย
ใช่
นะเขารู้สึกเขาคุ้มนะครับเขารู้สึกว่าเขามีความคุ้มค่านั่นเองนอกเหนือจากนั้นแล้วผลิตภัณฑ์เหล่านี้พอจะเป็นสินค้าเปิดใจได้ไหมครับ
คุ้มค่า ได้ได้อย่างเช่นครีมแอสตา
อา
แซนทีนตัวเนี้ยค่ะเป็นสินค้าที่เปิดใจได้ดีมากๆสำหรับ
ครับ อืมคุยง่ายอย่างนั้นเหรอครับ
คุยง่ายมากเลย
ครับ
คือหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของความชุ่มชื้นของบริเวณผิวหน้าอยู่แล้ว
ครับ
นะคะเกิดการ ทาครีมไม่เข้าแต่งหน้าไม่ติดทาแป้งไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเราชี้ประเด็นไปเลยว่าถ้าได้ใช้
ครับ
ครีมแอสตาตัวนี้แล้วปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป
อืม
แต่งหน้าสวยขึ้นทาแป้งติดทนนานขึ้นความชุ่มชื้นอะไรต่างๆที่มันเกิดปัญหาริ้วรอยพวกเนี้ยมันหายสาวๆถ้าพูดถึงริ้วรอยเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ
แพงขนาดไหน <laughs> สู้ตาย
<chuckles> ครับผมเพราะฉะนั้นนั่นก็คือการเปิดใจคนด้วยของที่ของดี
อืม ค่ะ
คุยง่ายใช้ง่ายเห็นผลเร็ว
ค่ะ อืม ใช่
อะไรก็ตามแต่ที่เข้าข่ายว่าของดีใช้ง่ายเห็นผลเร็วแล้วก็ราคารู้สึกว่ามันประหยัดแล้วก็คุ้มค่าเนี่ยเรามีเรื่องไปคุยกับเขาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่มีเลยคุยง่ายด้วย
อา เราเองทำธุรกิจแบบนี้นำเสนอผลิตภัณฑ์แบบนี้เราบอกทีมงานของเราไหมว่าเนี่ยมันคือโอกาสถ้าเรารู้จักสินค้าเพียงเท่าเนี้ย
อืม
ก็สามารถสร้างรายได้เรามีวิธีการสอนหรือ train ทีมงานยังไงให้เขามองเห็นโอกาสทางการตลาดจากผลิตภัณฑ์นี้
ค่ะอย่างแรกเลย ถ้ามีทีมงานเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราแนะนำว่าเราควรจะใช้สินค้า100%
อืมบอกทีมงานของเราก่อน
ใช่ เพราะว่า1ตัวเราใช้สินค้า100%เนี่ยเราจะรู้จักผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
ครับ
อาจจะไม่ได้ทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าสินค้าของเรามี 2,000 กว่ารายการ แต่สินค้าที่เราแนะนำใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย
ครับ
เรารู้จักแล้วเราใช้100%เนี่ยเวลาเราไปแนะนำ ลูกค้า
ครับ
จะพูดได้
คือความน่าเชื่อถือมีมากขึ้น
ใช่พูดได้เต็มปากว่าเนี่ยตัวเนี้ยรสชาติเป็นไงกินแล้วเห็นผลยังไง
ครับ
มันก็จะช่วยในเรื่องของ สร้างยอดธุรกิจได้
ครับ เทคนิคในการที่เราจะชักชวนให้นักธุรกิจเขาเข้ามาทำธุรกิจกับเราเนี่ย
ค่ะ
จากผู้บริโภคใช้สินค้าเหล่านี้มีไหมครับที่เปลี่ยนไปเป็นทำธุรกิจด้วย
เยอะมากเลยค่ะและ
จากเดิมซื้อใช้อย่างเดียว
ซื้อใช้อย่างเดียวนะคะสมัครเพราะซื้อสินค้าใช้อย่างเดียว
ครับ ครับ
ได้ราคาในส่วนลดของสมาชิก
อ่า
แต่เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีค่าเงินปันผล
ครับ
แต่ละเดือนเนี่ยเกิดขึ้นมา
ครับ
แล้วหลายๆคนจะถามว่าเงินส่วนนี้ได้มายังไง
อ่า
นั่นเป็นโอกาสที่เราจะต้อง พูดแผนการตลาดให้ฟังแล้วว่าเงินที่เขาได้คืนมาเนี่ยยังไงหลายๆคนก็บอกนี่แค่ฉันซื้อแค่นี้ยังได้ตังค์คืน
ครับ อืม ครับ
ถ้าฉันแนะนำเพื่อนล่ะ
อืม
แล้วถ้าฉันทำเป็นจริงเป็นจังเนี่ยเงินคงได้มาเยอะ
ครับ
ค่ะเราก็สอดแทรกตรงนั้นไป
กลายเป็นว่าหลักการนี้เป็นหลักการที่จะสามารถเปลี่ยนผู้บริโภคให้กลายเป็นนักธุรกิจได้ถ้าเขามองเห็นว่าของดีแล้วก็ได้เงินปันผลคืนด้วยเขาเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเกิดเขาไปแนะนำคนอื่นต่อๆกันก็จะเกิดเป็นเครือข่ายผู้บริโภคแล้วก็เป็นเครือข่ายของนักธุรกิจด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เราได้เนื้อหาสาระและก็ประโยชน์มากๆเลยทีเดียวจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเราเดือนเดือนหนึ่งยอดธุรกิจจากผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยสร้างรายได้ให้กับคุณอ้อมเป็นยังไงฮะ
ให้ นักธุรกิจได้ ค่ะ ใช่ใช่ เยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยก็เยอะนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ยกตัวอย่างมาเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งเลยในการสร้างรายได้ต่อเดือนแสนกว่าบาทให้กับเราได้
อ่า อ่า และเขาก็ซื้อซ้ำด้วย
ซื้อซ้ำค่ะเพราะว่าความสวยความงามนะคะอาจารย์
ครับ ครับหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ความสวยหยุดไม่ได้ค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ